ก็อย่างที่รู้กันนะครับผมว่าชาวบ้านนะครับผมที่อยู่บนเกาะเกร็ดนะครับเขาจะแบ่งกันเป็นหมู่หมู่หมู่หนึ่งถึงหมู่เจ็ดนะฮะบางหมู่ก็ปลูกผักพืช บางหมู่ก็นะฮะปั้นหม้อบางหมู่ก็ทำนู่นทำนี่เพื่อให้เป็นเศรษฐกิจของเกาะเกร็ดนะครับผมนี่ก็เป็นอีกบ้านหนึ่งนะฮะที่ผมจะพาท่านผู้ชมมานะครับนี่จะเป็นกลุ่มที่เขาปลูกใบชารางแดง เดี๋ยวเรามาเจอกับพี่คนนี้ก่อนเลยสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่แตงนะครับ
ค่ะ
เห็นบอกว่ารวมตัวเป็นกลุ่มเลย
ค่ะ
นะครับผมอันนี้คือหมู่อะไรฮะอันนี้ของหมู่
อันนี้หมู่สองค่ะ
หมู่สองนะครับปลูกใบชารางแดงเราเข้าไปดูดีกว่า
ค่ะ
นะครับ เก็บองุ่นมาก เราล้างด้วยเครื่องอะไรนะฮะเนี่ย
เครื่องกรองอะค่ะ
เครื่องกรองก็คือน้ำสะอาดแล้วเสร็จปุ๊บเราก็เอาไปผึ่งอ่ะเราได้ใบมานี่คือเป็นเหมือนตู้ผึ่งอะครับ
ใช่ อันนี้เป็นตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ เป็นตู้แสงอาทิตย์
เครื่องซักผ้าครับ
ตู้ปั่นแห้งค่ะ อันนี้ไม่ใช่เครื่องซักผ้านะคะ เอามาปั่นชาค่ะ
อ่าฮะ อ๋อเป็นเครื่อง dryer โอ้โหเดี๋ยวหลายขั้นตอนแล้วเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ขั้นตอน
นะคั่วก็คือในนี้
ใช่
อ่ะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการขั้นตอนที่ใกล้จะสุดท้ายแล้วนะฮะผึ่งหน้าร้อนหนึ่งแดดหน้าหนาวสองแดดเสร็จปุ๊บเอาไปนึ่งนึ่งเสร็จเอามาผึ่งต่ออีกกี่แดดนะครับถึงจะได้
แดดหนึ่งค่ะ
อีกแดดหนึ่งนะฮะใบก็จะเริ่มสลดนะฮะเหี่ยวแล้วก็แห้งนะครับก็จะได้มาเป็นแบบนี้แล้วพอเสร็จอย่างหลังจากนั้นปุ๊บเราก็ต้องเอามาคั่วต่ออีกใช่ไหมครับพี่แตงครับ
ค่ะ
จริงๆน่าจะเอาไปทำพวกแบบลมควันอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะแบบแซลมอนลมควันใบชารางแดงเออโอ้โหโอเคได้แล้วกินได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ เพราะอันนี้มันสะอาด
ลมควันโอ้โหมันรู้สึกถึงสุขภาพจริงฮะใช่ไหมมันทำให้เหงื่อออกใช่ไหมเพราะนี่ผมเหงื่อออกแล้วเนี่ยเมื่อกี้บอกว่าอยากดูเตาอบเห็นบอกว่าธรรมดาต้องเป็นเตาอบแบบว่าเตาใหญ่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นเตาอบเล็กนี่มันเตาอบไก่นะพี่แตงนะพี่แตงบอกว่าไม่ใช่อ่ะที่บ้านคนอื่นนะบอกว่าเตาอบไก่แต่มาที่บ้านฉันน่ะมันเตาอบใบชาลางแดงใช่อืมนะอบอุณหภูมิเท่าไหร่ครับ
อันนี้ สองร้อยค่ะ
สองร้อยนานประมาณเท่าไหร่ฮะ
ห้านาทีค่ะ
อ๋อห้านาทีเองครับตอนสุดท้ายพร้อมที่บรรจุแล้วก็ใส่ซองมาเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเนี่ยฮะใบชาเกาะเกร็ดสมุนไพรรางแดง
เนี่ยครับท่านผู้ชมครับบรรยากาศสบายๆระหว่างทางที่ผมจะมาตามหาไอ้เจ้าแอปเปิลมอนเพื่อให้พี่สุมาลีเนี่ยมาทำอาหารจานเด็ดให้เราได้ชิมกัน
อ่าไม่ไกลไม่ไกล
บรรยากาศดีๆแบบนี้ไม่น่าเชื่อนะครับว่าอยู่ใกล้กรุงเทพแค่นิดเดียวเองว่างๆก็มากันได้นะครับจะมากันแค่เช้าเย็นกลับหรือว่าจะค้างคืนก็ไม่มีใครว่า เนี่ยถ่ายคลิปมันเรียบร้อยแล้วว่าจะไปอวดเพื่อนๆซะหน่อย
ไอ้ต้นนี้นะพี่
ครับเนี่ยต้นนี้ครับ
นี่ที่เขาเรียกว่าต้นแอปเปิลมอน
อ่านี่แหละแอปเปิลมอน
แอปเปิลมอนหรือ
มาตาด
มัสตาร์ดฮะ มะมะตาร์ด
ตามผมมาตามผมมานี่แหละนี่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 
ไอ้ต้นนี้ครับ ไหนผมยังไม่เห็นลูกมาเลยไหนอยู่ไหนครับพี่
อ่านี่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 ลูกนี่นี่อ่าเยอะแยะเลยนี่นี่นี่
อ่า อันนี้เป็นฤดูเขาหรือเปล่า
เริ่มใกล้ มัน
หรือมันออกทั้งปี
ฤดูเขาแหละมันไม่ทั้งปีฮะ
ช่วงไหนครับพี่
มันออกช่วง เดือนตุลาพฤศจิกานี่ก็จะวายเริ่มวายแล้ว
สวยงาม
อ่าสวยงาม
เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายผมอีกหน่อย นี่ฮะพี่ไปตรงนี้นะมันถ่ายได้เยอะมากนี่เนี่ยไปที่ time shift นะ time shift time shift นี่นะพี่นะ เดี๋ยวผมก็ record ตรงนี้นะตรงนี้นะปุ่มปุ่มแดงนี่นะพี่นะ
หนึ่งสองอ่าอ่า
ระบบไอนี่นะโหมด time shift นะ
อ้าวสวยงาม
อ่าสวยงามนี่นี่ดูดูดู
แจ๋วเลยมา
action นี่ action
ออกมาสวยงามไหม
action นี่ผมเลือกให้มัน slow ตรงนี้ฮะ
อ๋อ
สักพัก สักพัก slow นี่ นี่โอ้โหโอ้โห โอ้โห โอเคเดี๋ยวฝากฝากถ่ายต่ออีกนิดนึง
ครับ เอา เอาได้ได้ได้มาเลย <laughs> ไหนๆมากันนะเอา
อ่านี่อีกลูกหนึ่งอ่าถ่ายต่อเลยครับ
เอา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 ครับเอาเลยเอาเลยนั่นแหละ
ขอสวัสดีป้าสุมาลีอีกรอบ
สวัสดีค่ะ
นะครับผมแล้วก็ป้าอุบลนะครับนี่จะเป็นเขาเรียกว่าต้นครัวของเรา
ไม่ค่อยใหญ่
ป้าอุบลจะมาเป็นคนทำวันนี้จะทำอะไรครับป้าสุมาลีครับ
ก็ทำแกงมะตาดค่ะ แกงส้มนะคะ
แกงมะตาด
แกงคั่วค่ะวันนี้แกงคั่ว
ค่ะแกงมะตาด
แกงบอกเป็นแกงคั่วเลย
คั่ว
แกงคั่วเลยนะครับผมมะตาดนี่ก็คือไอ้เจ้าลูกที่ผมให้พี่เลเขาไปหาใช่ไหมครับป้าสุมาลีที่เขาเรียกแอปเปิลมอน
ใช่แล้วใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะ
โอ้คุยกันนานเชียวสวัสดีครับ
นะ อ๋อสวัสดีครับพี่เล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่เลมาแล้วแอปเปิลมอน
ได้ แอปเปิลมอนอ่าลองดูอันนี้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ลองดู ใช่ค่ะ
จ้าใช่
ถูกต้องไหมครับคุณชาคริตครับ
นะครับ ครับผมอันนี้แบบอ่อนหรือแบบแก่ครับพี่เลครับ
แบบอ่อนค่ะ
อันนี้เนี่ย
แบบอ่อน
แกงจะใช้แบบอ่อน
อ๋อแกงจะใช้แบบอ่อน
รู้สึกว่าเขาจะสังเกตกันนะครับที่ตูดของแอปเปิลมอนหรือว่ามัสตาร์ด
ครับ มะตาดอืม
มัสตาร์ดมัสตาร์ดนั่นเองคือถ้าเกิดสีตรงนี้เนี่ยมันจะขาวๆหน่อยแสดงว่ามันเป็นลูกอ่อนถูกต้องไหม
อือฮึใช่ค่ะ
ฮะฮะ
ครับผมใช่ไหมดูตูด
ถ้าตูดขาวก็ ก็เด็กใช่ไหมฮะถ้าถ้าตูดเริ่มดำก็
ใช่ไหมครับ ตูดดำเราไม่ใช้ฮะ
ก็เป็นผู้ใหญ่
ลูกๆอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เป็นเครื่องแกงแดงที่ตำกับเนื้อปลาทู
จ้ะ
เนื้อปลาทูนี่เราเป็นนึ่งหรือย่างหรืออะไรฮะ
ย่างค่ะ
เนื้อปลาทูย่างนะครับ
วันนี้เราทำอะไรครับพี่คิดครับ
แกงมะตาด
ครับ ครับผม
นะครับผมก็คือเป็นแกงคั่วมะตาดอ่ะเราเริ่มเลยดีกว่าป้าบนครับ
แกงคั่วมันตะ เริ่มนะคะ
ครับ
จ้า
ก็คือน้ำกะทิลงไป
จ้าอันนี้หัว
นะครับ
เมื่อกี้เมื่อกี้ใส่
กะทิอันนั้นหาง
เมื่อกี้หางหางก่อนนะครับ
หางกะทิ ค่ะหางก่อนแล้วหัวกะทิใส่
หางก่อนก็ได้หัวก็คือว่าใช้หัวมากจะข้นไป
ส่วนเท่ากัน ก็คือส่วนประมาณเท่ากันก็คือดูดูตามข้นที่เราต้องการใช่ไหมครับ
จ้าจ้าจ้า
เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยใช่ไหมครับ
ครับ ยัง
เดี๋ยวน้ำพริกน้ำพริกละลายไป
ยังค่ะ
อ่า
เลย
ละลายไปเลย
ครับผมก็คือน้ำพริกปลาทูย่างเครื่องแกงปลาทูดีกว่าเนอะ
จ้า
ต้องต้อง
เวลาเวลามะตาดสับยังไงฮะเวลาเขาจะใช้กันครับ
อ่าสับ
โยนลงไปทั้งลูกไม่ใช่
ฮะ
สับให้ละเอียด
อ่า
แล้วก็ฝานลงไป
สับเลยค่ะก็เลย
นะก็เหมือนสับแบบมะม่วงหรือมะละกอเวลาจะเอาไปยำไปอะไรเงี้ยนะฮะ
อ่า
ไม่แล้วรสชาติมันมันเป็นยัง
อืม
จะออกเปรี้ยวจะออกเปรี้ยว
ไงครับ เปรี้ยวๆคล้ายๆ
จะออก
แต่จะจะ
มะม่วงไหมครับ
เปรี้ยว
เป็นข้นๆเลือกๆเหมือนกระเจี๊ยบอ่ะ
ถ้า ถ้าแก่หน่อยมันจะเปรี้ยวฝาดไปหวานๆนิดนึง
จะจะจะแข็ง
แต่มันจะแข็งใช่ไหม
ไม่ถ้าแก่ไปก็ตูดดำ
จะแข็งจะแข็ง จะแข็งนี่นี่ก็
ใช่ไหม ถ้าอ่อนๆอยู่ก็ตูดขาวไง
นะฮะ
อ่าเนี่ยเนี่ยเขาขาวอย่างเงี้ย
แล้วจริงๆถ้าเกิดแก่นี่เขาเอาไปทำอะไรกันครับ
แก่ส่วนมากก็ถ้าคนทานเป็นก็ทานได้
อ่าเอาไปเคี่ยวนานๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แต่บางอ่า แต่คนมอญสังขะเขาจะชอบนะ
ชอบแก่ใช่ไหม
อ๋อ
ชอบชอบแก่ค่ะมาอ่า
ใช่เพราะเมื่อกี้ผมลองชิมดูแล้วล่ะ
ครับ
เราว่าเราชอบแก่มากกว่า
พอละ พอแล้วอ่า
เดี๋ยวพี่เลสับให้ผมอย่างนี้ได้ไหม
โอ้ยมีปัญหาบ้านผมเนี่ยสับประจำ
เอาเลยเลยเลย
อ่
ครับ
ได้เลยอ่ะ
า นะ
เอาสับแล้วสับ
ครับผม
ค่ะ
อ่าเสร็จ
แล้วก็ให้
นี่ก็จะ
ปุ๊บ
ให้ให้คุณเลย อ่ะ
ลาแล้วครับ
ครับ ครับผม
<laughs>
เอ่ออันนี้เสียงจากที่วัดใช่ไหมฮะ
ลอยกระทง
งานลอยกระทงนะฮะ
อ๋อ ฮะไม่ได้ยิงกันใช่ไหมครับ
ครับไม่ใช่ครับ
อ่า
อ๋อ
ใส่นี่เลยใส่หม้อเลยฝานละเอียดละเอียดเลยฝานละเอียดละเอียด
อ่าฝันใส่หม้อเลย ครับน่าอย่างนั้น
เก่งไหมคนเกาะเกร็ดเก่งไหมคะ
เก่งครับ
อ่าต้องเก่งทุกอย่างค่ะนะคะ
เออเก่งด้วยสวยด้วยนะเนี่ยป้ามารีเนี่ย
ใช่ค่ะใช่
อ่าใช่ไหม
น่าสวยสิ
<laughs> ค่ะ
มีลูกสาวไหมครับ
ค่ะมีค่ะ
เออควรจะล็อกไว้ในห้องนะครับเพราะว่า
ไว้ในห้องค่ะ
เออพี่คิดมาแล้วฮะ
อะไร
ฝากบอกทั้งเกาะด้วยนะครับก่อนระวังให้ดี
เดี๋ยวก่อน
แต่
ออก
อ่ะมาผมตั้งไฟให้ครับไฟประมาณไหนครับ
ว่าตั้งตั้งไฟ
ปานกลางครับ
ไฟอ่ะ
เหนียวเนาะสวยเลย
โอเคเป๊ะ
ครับ
แล้วเราก็ต้องเคี่ยวไปเรื่อย
พอเดือดเท่านั้นเองไม่ต้องเคี่ยวมาก
ๆอ๋อพอเดือดแล้วก็ได้แล้วใช่ไหมฮะ
นอกจากอู้ลูกผม
นี่ไงพี่เลครับ
โอ้ ย
ยัง เดือดแค่พอขอบขอบเริ่มเดือดใช่ไหมจ๊ะ
ใส่
แล้วใส่ใบอร่อยนะเนี่ยจริงๆ
ทานอีกแล้ว
อืมกินได้เรื่อยๆนะครับ
ทานได้เรื่อยๆค่ะ
ไม่น่าเขาถึงเรียกผมวัวนะ
บางทีเราแกงฝักกระเจี๊ยบก็ต้องใส่
ผมรู้ละผมไม่ใช่หน้าผมอะ
อ่า
ใบอยู่แล้ว
คงเป็นพฤติกรรมการกิน
ถูกต้อง
ครับ
จมูกคุณมันจะอย่างเงี้ย
อันนี้ไว้ใส่สุดท้าย
ใส่ได้เลยก็ได้จะให้เปรี้ยวเกินความหวานคงมันเกินไปแล้วคง
และจริงถ้าเนื้อสัตว์ถ้าจะใส่ไปด้วยจะใช้เป็นเนื้อ
ครับ
พอแล้ว
อะไรครับ
เป็นกุ้งเป็นอะไรก็ที่เราชอบค่ะใส่
กุ้งสด
กุ้ง
ได้
กุ้งสด
สดเป็นทะเลนะเป็นเนื้อปูอย่างนี้ก็หาได้
ปลาย่างก็ได้ แล้วแต่เราค่ะ
วันนี้ปูกับกุ้งผมขอไม่ใส่ได้ไหมครับเพราะว่าผม
ครับ
ได้
ไม่
ปิด
ค่ะ
ผมผม
ประเดี๋ยว
ไฟได้แล้วมั้ง
แพ้นิด
ประเดี๋ยว
ค่ะ
นึงครับ
แบ่งหม้อเล็กไปชิมยังนะเค็มยัง
ฮะ
วันนี้เราแกงเอาใจคุณเลเพราะคุณเลไม่ไม่ทานกุ้งแพ้
นะใช้ได้แล้วหวานแล้วหวานหัวกะทิระวังร้อน
โอ้
กุ้ง
ขอบคุณมากครับ
เกลือมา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 
อ๋ออีกนิดนึงใช่ไหม
นิดนึงเออให้ตัดกันหน่อย
ช่วยช่วยกันใหญ่เลยช่วยกันชิม
โอเคครับ
ประมาณนี้นะพี่คิดนะ
เย้ อีกนิดนึงก็ได้
อันนี้อันนี้เป็นเกลือมอนหรือเปล่าครับ
เกลือมอนเกลือไทยค่ะเกลือเกลือสมุทรสงคราม
โอเค ปิดไฟแล้วนะ
จะปิดได้เลยค่ะ
ปั๊บปั๊บ
ผมว่าถ้าใส่ปูมาเนี่ยสุดยอด
ใส่หอยเชลล์ก็ได้
ใส่อะไรก็ได้
ใส่ได้หมด อ่ะพอประมาณแค่นี้กินกับหมูทอด
กุ้ง หมูทอดแค่นี้ก็เยี่ยมแล้ว
หมูหมักทอดใช่ไหมฮะ
อืม
ใช่แล้ว
อ่าอย่างนี้อืมขอหนึ่งคำ
ครับโอ้ขอบคุณครับ
มาแล้ว
ในเนื้อมะตายเองมันก็จะมีเหมือนเขาเรียกว่าเป็นเมือกของมันเป็นยางของมันของมัน
เป็นเมือกแล้วมีเปรี้ยวความเปรี้ยว
มีเปรี้ยวของเพราะพอเราเป็นลงไปในที่นี้มันก็จะออกมาเหมือนกันใช่ไหมความมันมันก็จะเพิ่มขึ้นด้วยพี่เลย
อื
สุดยอดนะเต้นไหม
ม เอายอดขากระดิกขากระดิกขากระดิก
นะ อ่ะ
อือ
โอ้โหได้ไปแล้วนะครับผมอันนี้คือต้องเรียกว่าเป็นเมนูพื้นบ้านของชาวเกาะเกร็ดเลยของชาวมอญเกาะเกร็ดเลย
อือ
นะครับกับแกงคั่วมะตาดนะจะกุ้งปูหอยก็แล้วแต่ท่านผู้ชมอ่ะแล้ววันนี้ครับต้องขอบคุณป้าสุมาลีนะครับแล้วก็ป้าบนมากๆแต่ก่อนจะจากกันเรามีนี่เลยพี่เลครับกิฟต์
ขอบคุณครับ ครับผม
นะเครื่องครัวไมเออร์สเครื่องครัวเพื่อสุขภาพนะครับผม
ครับผม
ป้าบนรับเลยครับ
ยินดีด้วยครับ
นะ ช่วงหน้าเดี๋ยวกลับมาเจอกันจะทำอะไรมาลุ้นกันต้องใช้คำว่าลุ้นเลยนะพวกผมเนี่ยเวลาแบบว่าจะทำอาหารกันเนี่ย
ครับผม เนี่ยผมผมเนี่ยลุ้นสุดแล้วล่ะ ส่วนจะเป็นอะไรนั้นมาดูกันเบรกหน้าวันนี้ลาแล้วครับ
เอา ยัง
ไม่ใช่ลาลาป้า
เดี๋ยวจะออนลาป้าสุลาป้าบนสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ คือคือมันจะมันจะออกเป็นของหวานมากกว่าหรือมันจะเป็นของคาวมากกว่าหรือมันจะยังไงครับ
เฮ้ยคุณมันจะกึ่งเลยนะเดี๋ยวเราเอาเข้าไปกินข้างในกันดีกว่าไหมพี่เล
อ่าผมว่าน่าจะดีนะเข้าข้างในแล้ว
นะ ไปเถอะ อุ้ย
นี่นี่โอ้โหตก
เดี๋ยว
ตกหนักมาก
จะกินยังไงอะ